คือคุณผู้หรือว่าคาวินภูนะครับส่วนขวามือครับคุณผู้คาวินภูเคลียร์ก่อนนะครับในชุดสีส้มกางเกงสีดำนะครับบุกจากซ้ายมาขวาครับประจวบเยียดเลยเอาครับต่อมาที่วิลเลียมอิลิเก้วิลเลียมต่อมา
จะยิงเลยไหมยิงเลยไหม
แล้วโอ้โห
เลือกยิงเสาแรกครับโอ้คุณพุแต่ว่า
แต่เหมือนไม่ได้ยิงเสาแรกเลยนะเหมือนยิงแบบ
บอลไม่ตรงกรอบ
ยิงตรงๆยิงตรงๆ
ยิงดื้อๆอ่ะยิงตรงๆจริง
ดูที่ติดเซฟหรือว่ายังไง ติดเซฟนิดเดียวครับ
โอ้โห
ด้านบนนะคะมุมขวาด้านบนให้ดีนะคะก็จะมีบัตร e-sport นี่มาแล้วโอ้
โอ้
พูดขายของทีไรยิงทุกที
ย โอ้ยดูจังหวะนี้เกือบได้ครับจังหวะการเข้าทำจังหวะนี้สวยนะครับต่อบอลจังหวะเดียว
ครับ
แดเนียลพลาดแล้วนะฮะแล้วคุณผู้ยิงเหมือนเดิมเลยครับยังเลือกเสาแรกขึ้นมาช็อตนี้เข้ากรอบเขตโทษได้แล้วแล้วปิ้งโอ้ยชนเสาซ้ำล้ำหน้าเหรอ
ยิง แม่
จังหวะล้ำหน้าครับของทีมนั้นด้วยนะฮะ
เนี่ยฮะก็จะมีลายเซ็นของโรเตต้าของชาลิตันเนี่ยฮะ
ไม่ค่ะแต่บาง โอ้
แล้วก็ยิงโอ้โหไม่
ไอ้
ทำไมเฉียดเก่งจังเลยอ่ะ
เข้า
ลายเซ็นโรเซต้าจะเอามาทำบ้าอะไรล่ะ
ครับ ลายเซ็นนักเตะขอนแก่น
ลายเซ็น ขอนแก่นที่เล่นอยู่ในไทยลีก
ครับ
2นะฮะ
แฟน BE Sport นี่ต้องมีแอดข้างหน้าด้วยนะ
ใช่ใช่ลายแอดไงลายแอดจังหวะขึ้นมาของคุณพุกทางประจวบแล้วมาแล้วครับสุพจน์จดจำ
แอดไซ
เสาสอง
ยิงให้จดจำยิงให้จดจำไปเลยครับมาแล้วครับประตูแรกในเกมแมตช์นี้ครับคุณพุกคาวินภูครับ1-0ครับใช้สุพจน์จดจำยิง
โอ้โห
นี่ฮะโอ้โห
ดูจังหวะนี้ไง
ไหลทะลุช่องไปครับแล้วก็มีหลอกโอ้โหงงเลยฮะเดเนียลก็ไม่รู้ว่าจะรับยังไง
โอ้โห ขึ้นเอาแดเนียลมาครับจังหวะนี้แดเนียลเปิดขึ้นมาเปิดแล้วยิงติดเซฟแล้วโอ้โห
แต่เนี่ยไม่ยอมไม่ยอม โอ้
ซ้ำก็ไม่ได้
ย แทรกตัวเข้าไปไม่ได้นะคะ
ทางฝั่งซ้ายมือวนกลับมาแล้วลูกนี้จ่ายมายิงโอ้ยแดเนียล
โอ้ ย อีกแล้ว
โอ้ยก็ยังยิงไม่เข้าครับติดปลายมือผู้รักษาประตูประจวบอีกแล้ว
โอ้ ย
ลูกนี้นี่ต้องบอกว่าจ่อๆเลยนะฮะแต่ว่าไม่ยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้โหดูดิ
ถ้าเสาสองนี่ไม่แน่เลยนะมีลุ้นเลยค่ะแต่อาจจะไม่ถนัดกลัว
โอ้โห เนี่ย
มุกเยอะมาก
โห เอาจนได้ครับแล้วคนยิงก็เป็นคนนี้แหละครับ โรเตต้า
สุดยอด
โอ้โห มาจนได้ครับ นี่ฮะลูกเตะมุมแล้วก็เสาแรกครับโอ้โหเป็นไง
โห เหมอ เรียบร้อยแล้วนะคะ1-1เหลือไม่ถึง10 นาทีสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ใช่
แม้จะเป็นเกมรับทั้งคู่แต่ว่าดูเกมนี้ถือว่าเล่นกันสนุกนะ
จ่ายมาตรงๆครับแล้วจ่ายมา แล้วโอ้โห โรเตต้าอีกแล้วแต่ลูกนี้ไม่เข้าครับดาเนียล
คือทำดีทุกอย่างแล้วนะคะจังหวะอะไรได้หมดเลยแต่ไม่เข้านะคะลูกนี้
โอ้โห สวยนะไม่ล้ำหน้าด้วยครับ
จะอกหักนะฮะดีไม่พอ
ทำไมวันนี้น้ำเน่าจังเลย
โอ้ยเอานะแหมเกมมันในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วก็
ครับ
มันมาก
สุดท้ายแบ่งแต้มกันไปนะครับด้วยการเสมอกันไป1-1นะครับคู่นี้ครับอาจิตรินนะครับแล้วก็คุณหมูวัดม่วงนะครับที่ประจวบนะครับปรับ
ตื่นเลย
line up อีกเริ่มเกมเคลียร์ก่อนเป็นขอนแก่นนะครับ มาในชุดสีขาวล้วนนะครับ
อยากรู้ว่า
เอาจังหวะนี้มาดูดีกว่าครับไม่ต้องรู้เลยทั้งนั้นครับเปิดมาแล้วยิงโอ้ยมาเลยครับขอนแก่นเปิดหัวดีเลยเกินครับ1-0ตั้งแต่5 นาทีแรกครับแล้วก็คนยิงเนี่ย
มีอยู่คนเดียวฮะโรเตต้าครับตัวเก่งเลย
ใช่ไหม โอ้โห ใครเนี่ยไอทีมไทยลีกไปซื้อมาซี่คนเนี้ย
ครับ
โอ้มันยิงดีเหลือเกินครับโรเตต้า อะไรจ๊ะน้องเฟียส
โอ้ลูกเตะมุมอีกแล้วนะฮะ
ขำอะไรคะ
คำคอมเมนต์
ทำไมจ๊ะครับต่อมาที่ท็อปแท็บ
เปิดไหมเปิด
จะลองเปิดดูโรเตต้าอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ยิงซ้ำอีก
เดียวเดียวโอ้โห โอ้โห
เซฟครับ
เซฟได้
เอาครับน้องเฟียสบอกช่องทางหน่อยจ้า
ด้านบนเนี่ยช่องทางนะคะก็ capture รูปจอเอ้ย
อ้าว
อ้าว
โอ้โหบัตรมาที่ไรประตูมาทุกทีเลยโอ้โหแล้วก็ตีเสมอสำเร็จเลยครับ
โอ้
โอ้1-1ครับรีบแคปตอนนี้มีท่าดีใจด้วยครับผม
แคปเลยนะฮะแคปไว้ก่อน
แคปไว้ก่อนตาย
อ้าว
ไปแล้วฮะ
แล้ว
ไม่ทันแล้ว
คือแคปไว้ก่อนแล้วค่อยมาดู
คือ น้อ งบอกว่าภาพช้าดูได้ไงแต่แคปหน้าจอมันต้องแคปเลย
ใช่
ใจถึงพึ่งได้ครับคนนี้
วันเฉลิมวันเฉลิมอะไรคะ
วันเฉลิมยิงโยงครับ
ยิงโอ้โห
เอ้ยลูกนี้ครับต่อมาสวยใช้สุขพรต่อมาวิลเลียมแล้วปั่นไหมไม่ยอมปั่นครับต่อมาสวยๆเลยแล้วยิงลูกนี้ไม่ล้ำครับเคลียร์มาก่อนสวยครับจิต
โอ้ล้ำหรือเปล่า
เปิด
ตินเปิดมาลูกนี้
โถ
ได้มงแต่มันไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหได้ลุ้นขึ้นมาบ้างครับขอนแก่นจังหวะนี้ ลูกเปิดจากทาง สุดเส้นหลังครับแม่แต่ว่าไอ้นี่แหละ
ได้ตัวหนังแล้วเซ็นไปอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่ปะ
อ้าวลูกนี้น่ะนอกเรื่องไปหน่อยเกือบจะโดนครับประจวบแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ยจบด้วยตั๋วหนังลายเซ็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
1-1นะครับ
รอกันอยู่แล้วนะฮะ pro player ของทั้งสองทีม
ทางฝั่งซ้ายเป็นอีลูนะเพราะช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่ให้กลับบ้าน
ค่ะ
อะไรแบบนี้ก็บางคนก็แข่งที่สโมสรเลย
คน
อ๋อโอเค
ครับ
ซึ่งมันมีหลายคนวันเฉลิมยังมีหลายคนเลย
ใช่ลูกนี้มาโอ้ยแบบนี้ตั้งแต่หัววันเลยครับดูก่อนใบอะไร จานชัดเจนนะ ดูครับวิลเลียมมินิเก้บอกโอ้โหเตะกูแบบนี้ทำไมไม่เตะก้านคอไปเลยอุ้ยแล้วเขาเปลี่ยนตัวออกเลยไหม
โอ้โหแล้วแบบ ครับ โอ้โหนี่ <laughs> กะว่าจะเอาตัวใหม่มาเสียบ
โอ้ยเกือบได้ครับลูกนี้
ฉลับไปนิดเดียวเองนะคะลูกนี้เสียดายมากๆเลย
โอ้นี่คือแท็กติกที่เราก็เพิ่งเคยเห็นนะเอา
แชร์ให้แล้วขอบคุณมากเลยนะคะ
นะฮะ
น่ารักมากเลยใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะคะกลุ่มกีฬาต่างๆ
ครับ นี่แล้วลูกนี้แชร์แล้วจัดไปเลยครับนี่เลยครับยิงลูกนี้1-0มาแล้วครับอีลูครับขึ้นนำไปแล้วครับใช้บูโดเมอร์เซนกายิงครับ1-0เรียบร้อย
เป็นไงคะ
ดูจังหวะการขึ้นเกมมาลูกนี้นะครับให้แล้วไปเลยครับบูโน่เมอร์เซนกาแล้วยกมาจังหวะมันได้พอดีเลยครับยิงด้วยขวาลูกนี้มาแล้วครับอยู่ที่วิลเลียมเอลิเก้แล้ว 1-2 เหมือนเดิมครับยกเหมือนเดิมเลยเป๊ะๆเลย
มุมกล้องนี้นึกว่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้มันน่าเข้าเหลือเกินครับดูจังหวะนี้ครับจ่ายมาแล้วจ่ายกลับคืนมาแล้วก็เป็นบูโน่มาเซนก้าครับยกมาให้วิลเลียมเอลิเก้ โอ้โหยิงฉีกออกไปนิดเดียวครับลูก2ไม่ได้ แล้วบอลมาครับหลุดมาอีกแล้วครับหลุดมาอีกแล้วแล้วแบบนี้
โอ้โห
มาแล้วครับอีลูครับโอ้2-0ของอีลูแล้วก็ต้องใช้คนนี้ยิงครับบรูโน่เมอร์เซนกา
เรียบร้อยนะคะขึ้นนำไปเรียบร้อย2-0ค่ะนาทีที่28ค่ะ
โอ้ถ้าจบแบบนี้เนี่ยขึ้นที่3ชั่วคราวนะครับทางประจวบ
โอ้แล้วนิ่มๆเลยนะครับ
ทุกวันพุธนะฮะ1 ทุ่มตรงแต่ถ้าใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะลูกนี้ย้อนหลังไหมโอ้
เกือบ 3-0ไหมล่ะ
ย โอ้ลูกนี้เกือบได้ครับ
เจาะมาทางนี้นี่อย่างที่บอกครับหลุดตลอดครับ
โอ้จังหวะบอลของอีลูคือง่ายมากเลยนะ
ตอนนี้แกเจอช่องแล้วไง
จังหวะ
บุกมามุมนี้นี่โอ้โห
อ๋อแต่ลูกนี้มันนำไปเข้าขวาของวิลเลียมเอลิเก้ไง แล้วเปิดมาลูกนี้ยังไม่ถึงครับซ้ำแถวสองยิงไม่มีอะไรครับ
ยิงเลยหรือเปล่าโอ้โห
วิลเลียมเอลิเก้ต่อมาครับออกมาซ้ายสุด
เปิดมีเพื่อนไหมมีโอ้โห
โอ้ก็ยังไม่ได้อีกครับ
สุดท้ายมันหลุดกรอบออกไปเฉยเลยครับ
บุกไม่เกรงใจใครเลยนะคะอีลู
ดูเนี่ยครับจังหวะการโฉบโหม่งบอลมันไปตกข้างบนตะข่ายครับ
ใบเหลืองจ้าแจกย้อนหลังเนาะ
โอ้นี่ก็ใบเหลืองต่อเนื่องเลยนะ นี่ไงเรื่องนี้ไงโอ้โห
บางคนอยากได้บัตรมาใช้ทำยังไงเห็น
นะ
ครับ
บัตรแบบว่าเฮ้ยบัตรสวยอ่ะ
อ้าวแล้วบัตรอีกแล้วบัตรมาอีกแล้วใช่ไหมพูดถึงบัตรก็จัดให้เลยครับแบบนี้ออมสินบอกชอบชอบเน่าแล้วก็เป็น3ประตูของบูโน่เมอร์เซนกาแล้วก็อีลูครับ
แต่ว่า
3-0 เฉยเลยครับ
แปลกมากเลยพูดถึงบัตรทีไรยิงทุกที
สุดยอดครับสุดยอดลูกนี้จ่ายตรงนี้ครับแทงทะลุมาแล้วเนี่ยบอลมันฉลับแล้วกลายเป็นดีครับกลายเป็นหยุดให้อีลูเลยครับแล้วก็ยิงง่ายๆเข้าไปสวยแล้วครับต้องเปิดขอเนียนๆขอเนียนๆโอ้ยจะจอครับ3 ล้านติดเซฟครับหลอกอยู่ครับวิลเลียมเอลิเก้แล้วต่อมาวีรพัฒน์นินบุญโบราณแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ข้ามคานไปเยอะเลยนะคะ
ต่อเกมกันสวยมากครับแล้วผู้เล่นขอนแก่นไม่โดนบอลเลยครับแต่ว่าจังหวะจบแม่บอลมันเบิร์ดข้ามคานนะฮะ
เล่นกันอยู่3คนนะฮะ แล้วจังหวะบุกต่อเนื่องขึ้นมาครับนี่ครับใจถึงพึ่งได้มาแล้วครับวันเฉลิมและลูกนี้มาอีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้ย
เฉียวนิดเดียวครับ
เหมือนยิงเล่นน่ะ
โอ้จังหวะยิงตรงๆลูกนี้นี่น่าเสียดายครับพยายามจะยิงเสาแรกนะฮะแต่ยิงออกไปเอง
แล้วคือโอกาสเยอะมากเลยนะคะ
เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นประตูสัก
ทางประจวบ
ขึ้นมาใหม่
แล้วดูจังหวะเกมลุกครับหลุดมาอีกแล้วแล้วแบบนี้ยิง
โอ้โ
โอ้โห
ง่ายๆเข้าไปครับวีรพัฒน์นินบูรพาครับตัวยื้อมาจาก
ห
BU ครับโอ้ยลูจิ้มลูกนี้4-0ครับ คือมันเป็นการบุกเดิมๆเลยครับง่ายๆฮะไม่ได้มีจังหวะพลิกแพลงอะไรเลยครับ
เปิดโค้งๆเข้ามาชกออกมาได้ครับอีลูแถว2ยิงสวนไปตีเซฟโอ้โหซ้ำไม่ทันครับ
น้องแดเนียลบอกว่าอะไร
บอกว่าอยากเป็นแฟนตัวยงพี่เฟสครับ
อ้าวแต่ว่าอย่าเพิ่งเจ๊ดำหลุดไปแล้วลูกนี้แล้วไม่ยิงครับโอ้โห
จดจำค่ะจดจำ
ถือว่าจดจำ
ใจเย็นนะ จดจำ
นะฮะ เด็ก16ขวบแต่ วาจามันนี่นะ
แล้ว
มาแล้วครับนี่ไงครับ5-0ครับ
ทดเวลาแกก็ยังเอาอีกเหรอคะ
โอ้ย 5-0 ครับกับคนที่หลายคนทายไว้เลยครับ
หลับค่ะหลับ
มันไม่ไหวเลยครับ คือเกมรุกของคุณนพวัดม่วง มันยังไม่หลากหลายครับและอีลูพอเขาดักได้การเล่นเกมรุกอีลูก็ต้องชื่นชมว่าเขาทำได้ดีจังหวะการเล่นเกมคือเล่นง่ายๆเลยครับแต่มันเจาะได้ตลอด
ครับ
เอาแล้วบอลสวนกลับขึ้นมาเรียบร้อยครับ
หมดเวลาค่ะ
โอ้เรียบร้อยครับประจวบจัดไปคู่สุดท้าย5-0นะครับ